360 องศานะครับทางกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลครับ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีปฏิบัติภารกิจรวมถึงตรวจเยี่ยมแหล่งเรียนรู้พลังงานทดแทนโคกอีโดยวัลเล่ครับที่โรงเรียนศรีแสงธรรมและศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียม นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวชื่นชม แล้วก็ได้เห็นการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชนโยบายครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 ตามพระราชปณิธานเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เกิดเป็นโครงการพัฒนาแบบร่วมมือโดยรัฐบาลนั้นมีความต้องการให้ศูนย์การเรียนรู้ลักษณะนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกัน การเปิดงานโคกหนองนาจังหวัดสมุทรปราการครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็ให้ความสำคัญกับการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานจึงจัดโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีเปิดโครงการที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยครับฝ่ายมัธยม รัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ให้เป็นการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้านปั้นโคกขุดหนองและทำนาเพื่อสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กสามารถดำเนินการได้ทุกพื้นที่โดยมุ่งเน้นปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิดฝึกวินัยลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาจริงในท้องถิ่นสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษานะครับสพฐ.นั้นได้ดำเนินการคัดเลือกสถานศึกษานำร่องระยะที่ 1 จำนวน 102 โรงเรียนจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพื้นฐานเมื่อวันที่ 13 ถึง 22 และ 29 กันยายนให้มีความรู้ความเข้าใจแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการและแนวทางที่ชัดเจนสำหรับนำมาพัฒนาจัดระบบการเรียนการสอนโดยสามารถปรับให้เข้ากับบริบทแต่ละท้องถิ่นเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้รวมถึงเป็นที่พึ่งของชุมชนในอนาคตด้วยครับ